สวัสดีครับ การศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญต่อมนุษย์ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการศึกษานั้นสำคัญต่อมนุษย์มากเพียงใด ตราบใดที่โลกยังมีมนุษย์ คงไม่สิ้นสุดสำหรับการศึกษา พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งพัฒนาและผลิตนักศึกษาให้มีศักยภาพอย่างเต็มที่ ทั้งด้านความรู้ ด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้มีความเหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่ครู และความเป็นครูวิชาชีพ เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้แก่นักศึกษา พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ขอนำเสนอประเด็นดังต่อไปนี้ 1. ครูสาขาคหกรรมศาสตร์ในอนาคตควรเป็นอย่างไร 2. วิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน 3. ประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษายุค New Normal 4. สิ่งสำคัญของครูที่ดี 5. บทบาทครูในการสอนออนไลน์
เรียนครูคหกรรมทำอะไรได้บ้าง นอกจากทำขนม อาหาร และงานฝีมือ คำพูดเหล่านี้นักศึกษาสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ประสบพบเจอมาโดยตลอด ศาสตร์ของคหกรรมเป็นศาสตร์ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่มีทักษะที่หลากหลาย และครูคหกรรมศาสตร์ในอนาคตที่ดีควรมีคือ 1. เต็มรู้ เต็มรู้ในที่นี้คือ มีความรู้บริบูรณ์ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ต้องถ่ายทอด อธิบายความรู้ให้แก่นักเรียน อย่างรู้ในด้านใดบ้าง ด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ และด้านเทคโนโลยีนำมาจัดการเรียนการสอนที่แปลกใหม่และทันสมัยมากขึ้น 2. เต็มใจ เต็มใจในที่นี้คือ มีใจที่อยากจะสอนนักเรียนอย่างแท้จริง เต็มใจที่อยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาให้แก่นักเรียนอย่างไม่หวงวิชา 3. เต็มเวลา เต็มเวลาในที่นี้คือ การรับผิดชอบ ทุ่มเทเพื่อการสอน ไม่ว่าจะเป็นงานสอน งานครู หรืองานโรงเรียน เพราะครูคหกรรม เวลาจัดผ้า จัดสถานที่ จัดเบรก หรือประกอบอาหารในโรงเรียน ครูคหกรรมต้องเสียสละเวลาอย่างแท้จริง 4. เต็มคน เต็มคนในที่นี้คือ การพัฒนาตนเองให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางกายและใจ พัฒนาตนเองทางกายคือ บุคลิกภาพรวมถึงการวางตัว พัฒนาทางใจคือ มีใจที่มีแต่คำว่าให้ ให้ทั้งความรู้ ทั้งประสบการณ์ ทางวิชาการที่ได้ร่ำเรียนมา 5. เต็มพลัง เต็มพลังในที่นี้คือ การทุ่มเทพลังสติปัญญา และความสามารถเพื่อการสอน หรืองานโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการจัดผ้า การจัดสถานที่ หรือการจัดเบรก เราต้องเต็มที่ เต็มพลัง เต็มความสามารถ นี่แหละครับ การเป็นครูคหกรรมศาสตร์ที่ดีในอนาคต
วิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน การสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ครูจึงต้องเป็นผู้ให้ข้อคิด อบรม ตักเตือน สั่งสอนศิษย์ หน้าที่ของครูจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการสอนหนังสือเพียงเท่านั้น แต่ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนอีกด้วย ครูคหกรรมศาสตร์มีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนคือ 1. ครูคหกรรมศาสตร์ต้องเป็นนักเล่าเรื่องได้ เล่าประสบการณ์ในวัยเรียนของตนเอง ในชีวิตมัธยมครูเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่ง และเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นอยู่เสมอ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน 2. ครูคหกรรมศาสตร์ต้องหัดชื่นชมให้เป็น เพราะการชื่นชมหรือการชมเชย เป็นการเสริมแรงให้แก่นักเรียนอีกทางหนึ่ง และในขณะที่นักเรียนได้รับคำชม จะทำให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นในตนเอง และนักเรียนจะมีทักษะในการเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรค
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในปัจจุบัน ส่งผลให้การจัดกิจกรรมในชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในด้านการศึกษาที่ได้มีการเตรียมความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอน โดยการเปลี่ยนรูปแบบให้ทันต่อสถานการณ์ และมีความเหมาะสมกับแต่ละโรงเรียน ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของ onsite on hand หรือออนไลน์ ครูคหกรรมศาสตร์จำเป็นต้องพัฒนาความรู้ ความสามารถของตนเอง และเตรียมความพร้อมที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมีส่วนที่จะช่วยในการขับเคลื่อนการศึกษา การจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน นอกเหนือจากการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในยุคปัจจุบันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ครูคหกรรมศาสตร์ต้องคำนึงถึง คือการใช้สื่อเทคโนโลยี หรือการรู้เท่าทันสื่อ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี ที่ครูนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
คุณลักษณะของครูที่ดี เป็นเครื่องหมายหรือสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นถึงความดี ครูควรมีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีความเสียสละ หมั่นเพียรการศึกษา ปรับปรุงวิธีการสอนเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ต้องมีความเข้าใจเอาใจใส่และเป็นกำลังใจ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดี มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีจิตวิญญาณความเป็นครู สามารถถ่ายทอดความรู้เป็นอย่างดี มีวิธีการสอนที่หลากหลาย มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีความยุติธรรม ยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่น รวมไปถึงยอมรับและเข้าใจความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคน ฉะนั้นครูคหกรรมต้องเพิ่มพูนไปด้วยความรู้ทางวิชาการ การปฏิบัติงาน ด้วยความตั้งใจแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง ครูต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เพื่อเป็นแนวทางให้แก่นักเรียนได้เคารพนับถือ
การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุค 4.0 เกิดการพัฒนาของเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ในรูปแบบของออนไลน์ ที่ไม่ได้จำกัดเพียงวิชาเดียวเท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้ในเรื่องอื่น ๆ ตามความถนัด หรือเพื่อพัฒนาทักษะเสริมในด้านต่างๆ ได้อีกด้วย ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ผู้สอนได้มีการพัฒนาในหลายด้าน ทั้งด้านนวัตกรรมการสอน สื่อการสอน รูปแบบการจัดการเรียนที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาในยุคที่สังคมเปลี่ยนแปลง ครูผู้สอนต้องปรับตัวปรับเปลี่ยน ดังคำที่ว่า ถ้าอยากพัฒนาตนเองจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงจุดต่ำแล้วค่อยพัฒนา